เข้าใจกฎแรงดึงดูดง่ายๆ ภายใน 5 นาที ฟังคลิปนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ยังงงๆ หรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจว่าอีกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันมีจริงไหม แล้วมันทำงานยังไง ถ้าเกิดเราจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตเราเนี่ย เราต้องทำยังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ กฎแรงดึงดูดคืออะไร กฎแรงดึงดูดคือเป็นกฎข้อหนึ่งของจักรวาล คล้ายๆกับกฎแรงโน้มถ่วง คือกฎแรงโน้มถ่วงจะบอกว่าเวลาที่คุณโยนของขึ้นไปบนฟ้า มันจะถูกดึงดูดให้ตกลงมาสู่พื้นดินเสมอ กฎแรงโน้มถ่วงทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งในยามที่คุณหลับและคุณตื่น มันไม่เคยหยุดทำงานเลย กฎแรงดึงดูดก็เช่นเดียวกัน มันทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า หรือไม่ก็ตาม ตลอดเวลากับทุกคนไม่มีข้อยกเว้นนะคะ แล้วลักษณะการทำงานของมันก็คือ มันจะดึงดูดหรือว่าจัดกลุ่มจัดหมวดหมู่สิ่งที่มีแรงสั่นสะเทือนหรือว่ามีไวเบรชันที่เข้าคู่กัน ให้มาอยู่ด้วยกัน เพื่อนๆสังเกตไหมว่าคนที่มีลักษณะคล้ายๆกัน มีความคิดแนวเดียวกัน ชอบอะไรคล้ายๆกัน ก็จะถูกดึงดูดให้มาอยู่ใกล้ๆกัน เป็นเพื่อนกัน ไปมาหาสู่กัน หรือว่าเวลาที่เรามีความคิด ไม่ว่าจะในด้านบวกหรือด้านลบ ก็แล้วแต่ มันก็จะส่งความคิด ส่งเหตุการณ์ ส่งประสบการณ์ ที่มีลักษณะคล้ายๆกัน เข้ามาให้เรามากขึ้น เช่นเวลาที่คุณทุกข์ เวลาที่คุณเศร้า คุณก็จะเจอแต่สถานการณ์เรื่องราว หรือว่าความคิดที่มันทำให้คุณยิ่งเศร้า ยิ่งหดหู่มากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเรากลับตัวไม่ทัน ก็คือเราก็จะถูกจมดิ่งลงไปในห้วงความคิดที่เป็นพลังงานด้านลบนั้น เช่นเดียวกันเวลาที่เรามีความสุขร่าเริง อยู่ในคลื่นอารมณ์ หรือคลื่นความรู้สึก หรือคลื่นแรงสั่นสะเทือนในด้านบวก เราก็จะพบเจอแต่ประสบการณ์ในด้านนั้น มีความคิดที่เป็นความคิดพลังงานสูง เข้ามาหาเรามากยิ่งขึ้น หรือจนกระทั่งบางคนเรียกว่าเป็นโชคดีแต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องโชคมันเป็นสิ่งที่อธิบายได้ เพียงแค่บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจมันนะคะ คือตัวเราเนี่ยเหมือนเป็นเสาส่งสัญญาณ เหมือนกับเสาวิทยุเสาโทรเลขอะไรงั้นน่ะ ส่งโดยการส่งคลื่นสัญญาณออกไปรอบตัวตลอดเวลา ไม่ว่าความคิดคำพูด การกระทำทุกอย่างมีไวเบรชันหรือว่ามีความถี่ที่เฉพาะเจาะจงของแต่ละอย่าง ความคิดบวกมีคลื่นความถี่แบบหนึ่ง ความคิดลบมีคลื่นความถี่แบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น มันจะจูนติดเฉพาะ ความถี่ที่อยู่ใกล้ๆกัน อย่างเช่นเสาวิทยุ เวลาส่งคลื่นวิทยุออกไป สมมติ ส่งคลื่นที่ FM 105 คุณก็ จะจูนได้แต่กับ FM 105 คุณจะไม่ได้มาจูนกับ FM หรือ AM คุณจะไม่ได้มาจูนกับคลื่นที่ต่ำกว่านั้น หรือว่าสูงกว่านั้น แต่ว่าคุณจะจูนกับคลื่นที่อยู่ในละแวกเดียวกัน แล้วเราจะ ใช้งานกฎแรงดึงดูดได้ยังไง อ้อยบอกเลยว่าถ้าเกิดเราเข้าใจและเราสามารถที่จะใช้กฎแรงดึงดูด ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตเราได้ มันทำให้ชีวิตเราง่าย ง่ายโคตรง่ายอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันยากๆเหมือนกับคนทั่วไป จะสรุปให้แบบง่ายๆ จริงๆคือมันไปตรงเป๊ะพอดีเลยกับหลักการทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือ คิดดี พูดดี ทำดี แต่ลึกไปกว่านั้นคือ คิดแต่เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกดี พูดแต่เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกดี และก็ทำแต่เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกดี คุณจะดึงดูด สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่มีข้อยกเว้นค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจ กฎแรงดึงดูดได้มากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้โพสต์นี้ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงอ้อยจะมาตอบคำถามให้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ เภสัชนอกกะลาสอนวิชาสัจธรรมเภสัชอ้อยไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย